รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต การบวชจะได้ประโยชน์ของการบวชตั้งแต่ขั้นต้นขั้นต่ำก็ต้องอาศัยการบวชใจประกอบอีกส่วนหนึ่ง เมื่อบวชพร้อมทั้งกายทั้งใจแล้ว ก็จะเป็นการบุญเป็นการกุศลอย่างสูง เป็นบุญก็คือเป็นเครื่องชำระความชั่ว เป็นกุศลก็คือเป็นกิจของคนฉลาดชำระความชั่วของเราเอง และเราเองก็เป็นผู้ฉลาดขึ้นเอง เป็นความฉลาดบริสุทธิ์ เรื่องการบวชตามที่กล่าวมานี้ เป็นการแสดงประกอบความรู้และความเข้าใจ ควรจะสนใจและตั้งใจทำการบวชแม้ชั่วคราว ควรจะสนใจและตั้งใจทำการบวชแม้ชั่วคราวให้เป็นกุศลอย่างสูง เท่าที่สามารถจะทำได้ คำว่าพระพุทธศาสนาประกอบด้วยคำว่าพุทธะ ซึ่งแปลว่าผู้รู้ กับคำว่าศาสนา ที่แปลว่าคำสั่งสอน รวมกันเข้าเป็นพุทธศาสนา แปลว่าคำสั่งสอนของผู้รู้ เมื่อพูดว่าพุทธศาสนา ความเข้าใจก็ต้องแล่นเข้าไปถึงลัทธิปฏิบัติ และคณะบุคคล ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติในลัทธิปฏิบัตินั้น ไม่ใช่มีความหมายแต่เพียงคำสั่งสอน ซึ่งเป็นเสียง หรือหนังสือ หรือเป็นเพียงตำรับตำราเท่านั้น พระพุทธศาสนาที่เราทั้งหลายในบัดนี้ ได้รับนับถือและปฏิบัติเนื่องมาจากอะไร คือเราได้อะไรจากสิ่งที่เรียกว่าพระพุทธศาสนานั้นมานับถือปฏิบัติในบัดนี้ เมื่อพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าเราได้หนังสืออย่างหนึ่ง บุคคลอย่างหนึ่ง หนังสือนั้นก็คือตำราที่แสดงพระพุทธศาสนา บุคคลนั้นก็คือพุทธศาสนิกที่แปลว่าผู้นับถือพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกนี้ไม่ใช่หมายความแต่เพียงคฤหัสถ์หมายความถึงทั้งบรรพชิต คือนักบวชและคฤหัสถ์ผู้นับถือพระพุทธศาสนา พูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้แก่ พุทธบริษัท คือหมู่ของผู้นับถือพระพุทธเจ้า ดังที่เรียกว่า ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา แต่ในบัดนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว ก็มีภิกษุกับบริษัท หรือพุทธศาสนิกทั้งหมด คือในบัดนี้มีหนังสือซึ่งเป็นตำราพระพุทธศาสนา และมีบุคคลซึ่งเป็นพุทธศาสนิก หรือเป็นพุทธบริษัท ทั้งสองอย่างนี้ หนังสือก็มาจากบุคคลนั่นเอง คือบุคคลที่เป็นพุทธศาสนิก หรือเป็นพุทธบริษัท ได้เป็นผู้ทำหนังสือขึ้น และบุคคลดังกล่าวนี้ก็ได้มีสืบต่อกันเรื่อยมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และสืบต่อมาตั้งแต่จากที่เกิดของพระพุทธศาสนา มาจนถึงในต่างประเทศของประเทศนั้น ดังเช่นในประเทศไทยในบัดนี้ คือว่าได้มีพุทธศาสนิก หรือพุทธบริษัทสืบต่อกันเรื่อยมา จึงมาถึงเราทั้งหลายในบัดนี้ และเราทั้งหลายในบัดนี้ก็ได้เป็นพุทธศาสนิก หรือพุทธบริษัทในปัจจุบัน และคนรุ่นต่อๆไปก็จะสืบต่อไปอีก หนังสือคือตำราพระพุทธศาสนานั้น ได้กล่าวแล้วว่าก็ออกมาจากบุคคล คือบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนาในสมัยนั้นๆได้ทำเอาไว้ และเมื่อเราได้ศึกษาในหนังสือตำราพระพุทธศาสนาแล้ว เราจึงทราบประวัติของพระพุทธศาสนาตั้งแต่ต้นมา เพราะฉะนั้นการทราบเรื่องพระพุทธศาสนาในบัดนี้ จึงทราบได้จากหนังสือซึ่งเป็นตำรา บุคคลซึ่งเป็นผู้รู้พระพุทธศาสนาในบัดนี้ ก็รู้จากหนังสือหรือตำรา แล้วก็บอกอธิบายกันต่อๆมา เพราะฉะนั้นก็ควรจะทราบหนังสือที่เป็นตำราในพระพุทธศาสนานี้ว่ามีขึ้นอย่างไร
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับขณะนี้เราบันทึกรายการอยู่ที่อาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าบริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกนะครับ เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษก มาสนทนาธรรมกับเราเป็นประจำต่อเนื่องอยู่หลายตอนด้วยกันครับ มาในครั้งนี้ท่านจะเมตตามาสนทนาธรรมกับเราในมงคลชีวิตในเรื่องของจิตไม่โศกครับมงคลชีวิตข้อที่สามสิบหกนะครับว่าจิตไม่โศกนั้นเป็นมงคลกับชีวิตอย่างไรครับเรามากราบนมัสการท่านเจ้าคุณพร้อมๆกันนะครับกราบนมัสการกันครับ
ขอเจริญพร
ครับ คำว่า จิตไม่โศกนะครับ ทำไมจิตไม่โศกถึงทำให้เป็นมงคลชีวิตครับครับ
ความจริง ธรรมะ ทั้งสามข้อเนี่ยมันเป็น
ครับ
อันเดียวกันนั่นแหละ อโศกังวิรชังเขมังจิตไม่โศกจิต
อืม
ปราศจากธุลีจิตเกษม ก็หมายความว่า เป็นจิตที่ไม่มีกิเลส
อืม
มันเหมือนกับกระจกไม่เศร้าหมอง
ครับ
อ่า ไม่ฝ้า
ครับ
อ่าไม่มีธุลีจับใช่ไหมล่ะแล้วใส
ครับ
<laughs> มันอันเดียวกัน
อืม
อ่า จิตไม่โศกก็เหมือนกับไม่มีฝ้าจับกระจก
ครับ
ถ้าเราเอากระจกขึ้นมาส่องมีฝ้าจับหรือแว่นตาเนี่ยมันมีฝ้า มันก็มองไม่ชัด
อืม
ถ้าจิตโศก มันก็เหมือนเราใส่แว่นตา ที่ไม่ได้ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้าง
ครับ
มันก็อาจจะมองภาพไม่ชัด หรือแว่นไม่ถูกกับระดับสายตา มันเดินขรุขระเดินไม่สะดวกอ่านหนังสือ สายตาสั้นสายตายาวมันไม่ตรงกันเขาเรียกว่า มันไม่สมดุล คนที่ มีความทุกข์ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นคนที่ประคองจิต ไม่ได้
อืม
หาเรื่องโศกหาเรื่องเศร้า ไม่มีอะไรที่มนุษย์ จะหาเรื่องได้ดีเท่ากับทำให้จิตมีความโศก
ครับ
เพราะเขาคิดว่าโศกคือสุข
โอ้ ครับ
โศกเนี่ยคือสุขไปดูเพลงสิ
เข้าใจผิดนะครับ <chuckles>
ไปดูเพลงที่มนุษย์ ร้องขึ้นมาแต่งขึ้นมาเนี่ยมีแต่เพลงอกหัก
อืม
อกหัก ไม่สมปรารถนา
ผิดหวัง
ผิดหวังเป็นเรื่องโศกเรื่องเศร้าเรื่องหงอยเหงาเรื่อง
ครับ
ซึมแล้วก็บอกว่าเป็นความสุขนะเช่นผิดหวังในความรักก็โศกแล้ว
อืม ครับ
แล้ว หนัง ที่เรียกน้ำตาคนได้มากที่สุดคือหนัง โศก
อืม
ละคร ที่เรียกน้ำตาคนได้มากที่สุดก็คือละครโศก
อืม
เศร้าไม่สมหวังไม่สมปรารถนา นวนิยายโอ้โหสมัยเป็นสามเณรนี่อ่านนวนิยายทั้งวันทั้งคืนอ่านเป็น เป็นร้อยเล่มพันเล่มอ่านสนุกสนานมันไม่มี YouTube ไง
ครับ
ไม่มีทีวีอ่านนะ
<chuckles> ครับ
อ่านไปก็จินตนาการไปโอ้น้ำตาไหลไป
เออ ไม่มีภาพนะครับหนังสือตัวหนังสืออย่างเดียว
อ่าไม่มีภาพละเอียดกว่าอ่าละเอียดกว่าดูหนังเป็นจอนะ
ครับ ครับ
อ่าเช่นเมื่อก่อนเนี่ยข้างหลังภาพใช่ไหม
อืม
อ่า หม่อมราชวงศ์กิรติกับนพพรอ่า
ครับ
อ่า ไอ ภาพมิตาเกะอยู่ญี่ปุ่นนะก็
อ๋อ ครับ
รักกันเสร็จแล้วก็มานั่งคิดว่าเออมันจะเป็นยังไงพอ
อืม
ก็ตื่นเต้นไปกับเขากันกับนวนิยายนะของศรีบุรพาแต่พอมาดูหนังเอ๊ะไม่เหมือน ไม่เหมือนกับที่เราจินตนาการเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็ โศก เศร้าฮึกเหิม
อือฮึ
กล้าหาญทะเยอทะยานอยู่ในหนังสือหมดเลยอยู่ในอยู่ในจิตของเราหมดเลย ถ้าเรา บอกว่าจิตของเราพร้อม
ครับ
จิตของเราสู้ นักมวยตัวเล็กๆทำไมเดินต่อยนักมวยตัวใหญ่ล้มลุกคลุกคลานได้เพราะอะไร
อืมครับ
เพราะจิตมันกล้าหาญ เหมือนนายขนมต้มอ่ะ
ครับ
ทำไมต่อยกับพม่าชนะเลย <laughs> มีคนก็บอกว่ายังไม่ได้ต่อยเลยครับเพราะว่าขนมต้ม วิ่งขึ้นไป เวทีแล้วไล่ถลกไอ้ ผ้าขาวม้า
<chuckles> ประมาณนี้ <chuckles>
<laughs> สโลงสโลงพม่า
ครับ <chuckles>
<laughs> พม่าก็จ้วงลงเวทีก่อนเลย <laughs> ก่อนที่สโลงจะหลุด
<chuckles> ครับ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
<chuckles>
<laughs> ก็มีชุดของเขาอยู่
ครับ <chuckles>
<laughs> แปลว่าจะต้องทำจิตของเราให้เข้มแข็ง
ครับ
อย่าให้เศร้าโศกเสียใจอยู่ตลอดเวลาบางคนเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
อะไรก็ไม่รู้ ทำทีเป็นเสียอกเสียใจเซนซิทีฟนี่นี่นี่คำว่าโศกเนี่ยคือเซนซิทีฟมาก
ครับ คือจิตมันตกอะนะครับ
จิตตก
จิตเป็นลบ เมื่อจิตตกมันก็ทำให้เราเศร้าหมองไม่มีพลังนะครับ
ใช่ฮะ
มองทุกอย่างเป็นลบไปหมดเลย
ลบไปหมดเลยฆ่าตัวตายได้นะพวกเนี้ย
ทำให้ ไม่เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
ซึ่งจริง ๆ การมีชีวิต โอ้โฮ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ คิดดูสิครับกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา ได้เกิดในประเทศที่นี้ โอ้โฮ ยากแสนยากนะครับ แต่เมื่อจิตมันโศก อย่างที่คุณบอก โอ้โฮ มันไม่เห็นค่าแล้ว
ใช่ฮะ
มัน ย มันคิดว่านี่คือภาระ นี่คือปัญหา นี่คือ <tsk> ก้อนที่เราต้องแบกไว้ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
วันนี้ต้องจัดการไอ้ก้อนนี้คือชีวิตเนี่ยให้มันดับไป ฉันแบกมันอีกไม่ไหวแล้ว คนที่จิตโศกมันคิดอย่างนั้นนะครับ
ใช่ฮะ
ถึงขั้นฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับ
โห ฆ่าตัวตายเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง
อืม
ฆ่าลูกฆ่าภรรยาตายด้วย
โอ้โฮ นี่สิครับ
ฆ่า
ครับ
คู่อริตายด้วยบางคนเนี่ยนะ
ครับ อืม
นี่มันเกิดขึ้นจากการที่เขา
จิต จิตทั้งนั้นนะครับ
จิตทั้งนั้นเลย
อืม
ฉะนั้นจิตเนี่ยเวลาที่มันอ่อนแอ
น่ากลัวนะครับ
มันจะเป็นอารมณ์ที่เหวี่ยงความโศกนั่นคือความอ่อนแอนะ
อืม ครับ
ความเศร้าความพลัดพรากจากสิ่ง ที่เราไม่สมปรารถนาเนี่ยมันมีการประชดประชัน
ครับ
ที่คนฆ่าตัวตายได้เพราะอะไรเพราะว่าจิตมันโศกเศร้าแล้ว มันประชดประชันเขาเรียกว่าทำชั่วประชดดี
ครับ
อ่า ทำชั่วประชดดีนี่อันตรายที่สุดแล้ว
ครับ
อืม
โอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกลับมาทบทวนใหม่นะครับ เรามาคิดดูให้ดีว่าชีวิตเราถ้าเรา อยากจะให้มีความสุขนะฮะ อยากให้ชีวิตอยู่อย่างเรียกว่า
ใช่
มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเวลาที่เหลืออยู่ที่มีค่านะฮะ ต้องใช้อย่างนี้ว่าต้องกลับมาเริ่มที่จิตเลยนะครับ
ใช่
ต้อง เอ่อ กรองอารมณ์ให้ดี ทำจิตให้ผ่องใสตั้งแต่เช้าที่เราเริ่มตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเนี่ยลืมตาได้ มีลมหายใจอยู่ โอ้โห จริงๆต้องคิดว่าเราโชคดีแล้วนะครับ บางคนที่ไม่รู้ว่าจิตโศกเป็นทุกข์เนี่ย ตื่นมาก็ อ้า ขี้เกียจลุก อ้า ขี้เกียจไปทำงาน เอ้ย ขี้เกียจเจอเพื่อนร่วมงาน มัน จิตมัน เป็นลบ จิตมันตกตั้งแต่เริ่มต้นของวันใช่ไหมครับ พลังมันก็ไม่เกิด สิ่งดีๆมันก็ไม่เกิด มันเกิดแต่ความห่อเหี่ยวใช่ไหมครับ แทนที่จะเห็นว่าโอ้โหนี่เรายังแข็งแรงขยับตัวได้อยู่ มีลมหายใจอยู่นะครับ
ใช่
ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะที่เราจะไปทำประโยชน์ให้ตัวเองและผู้อื่น หรือบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะวันนี้อย่างน้อยเราทำความดีวันละหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ อะไรก็ได้หนึ่งอย่างความดีที่เราจะทำได้เนี่ยมันจะเป็นอาหารให้กับจิตใจของเราและผู้อื่นนะฮะ คิดอย่างนี้จิตมันก็มีพลังใช่ไหมครับ แต่คนที่ จิตหมดพลังจิตมีแต่คิดแต่เรื่องลบๆแบบที่คุณบอกว่าเซนซิทีฟนะครับ อะไรก็เอามาคิดเป็นเรื่องลบไปหมดโอ้โห
อืม ใช่ฮะ
มันเหมือนกับ คนที่เดินแล้วก็ไปเก็บแต่เศษขยะครับ
ใช่ฮะ
เจอไม่ได้นะฮะนิดนิดหน่อยก็ไปเก็บโอ้โหแต่ขยะพอเก็บเยอะๆมันรวมกันมันมันเหม็นมันหนักเลยครับ <laughs> มันไม่ไหวใช่ไหมครับ มันไม่เคยเรียกว่าไม่เคยเอาออกเลย
ใช่ฮะ
อันนี้มันก็ทำให้ชีวิตเขา เต็มไปด้วยของเน่าเหม็นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
สุดท้ายแล้วก็ก็ไปไม่รอด เพราะในทางพุทธศาสนาถึงมีเรื่องของการทำความสะอาดจิตใจใช่ไหมครับมันโดยการเจริญสติภาวนาโดยการสวดมนต์ใช่ไหมครับ
นี่แหละนี่แหละที่สำคัญ
ครับ
คือจิตเนี่ย มันเหมือนกับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ชีวิต
ครับ ครับ
ร่างกายทั้งหมดมันเป็น มันเป็นเหมือนกับโทรศัพท์
มันดูดพลังงานไปนะฮะ
ใช่ฮะพอจิตมีพลัง
ฮะ ครับ
ไอ้นี่ก็มีพลังไปด้วย
มันก็สั่งอันนี้ออกนี้ได้อ่า
กระฉับกระเฉงหูตามัน
ใช่ฮะโอ
บ่งบอกเลย้ว่าโอ้นี่มีความหวังมีความหมายมีความ
ครับ มันขับเคลื่อนได้
มีอนาคตใช่
ครับ ครับ จริงครับ
เพราะอะไรเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเขาชาร์จแบตเตอรี่
อืม ครับ
แบตเตอรี่เต็มเต็มปั๊บมันพุ่งเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่พอแบตเตอรี่เหลืออีกขีดแดงๆอยู่เนี่ยนะ
ฟังก์ชันเริ่มไม่ทำงานแล้วบางอย่างใช่ไหมครับกดกล้องบอกว่าแบตต่ำไปทำไม่ได้
<laughs> อ่าใช่
เปิดบางแอปบอกว่าโอ้
นั่นแหละ
your battery is too low มันมันไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้นี่แหละคือจิตโศก
อืม
จิตเศร้า
ครับ
จิตหมดแบตเตอรี่
ครับ
อ่าไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นจิตที่ไม่โศก
อืม ครับ
ไม่เศร้าเนี่ยก็คือจิตที่มีแบตเตอรี่เต็ม
ครับ
ชาร์จเต็ม full เลยหนึ่งร้อยเลยใช้งานได้เต็มที่ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าจะชาร์จแบตเตอรี่จิตได้อย่างไร
อืม ครับ
อันเนี้ย ในทางพระพุทธศาสนาของเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอนให้ ให้ทำอะไรที่ ที่ค้นหาความจริงของมันให้ได้
ครับ
หมายความว่า ถ้าเสียบปลั๊กก็เสียบให้มันแน่นๆบางคนเสียบปลั๊กแต่ไม่แน่น
ครับ อืม
อาจจะหลวมที่ใดที่หนึ่งเสียบนานแต่ไม่ไฟไม่เข้าไปดูว่าไฟมีไหมที่เราจะไปชาร์จนี่หรือว่าโซลาร์เซลล์มีไหมที่เราจะไปชาร์จ
อืม ครับ อาฮะ
เราต้องไปดูนะว่าเราไปชาร์จที่ไหน
ครับ ชาร์จผิดที่ก็ไม่มีประโยชน์เสียบไปเถอะ
อ่าไม่มีประโยชน์นั่นนั่นหมายความว่าอย่างไร
<laughs> ครับ
หมายความว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยสาเหตุอยู่ที่ไหนผล
อืม
เหตุกับผลเหตุกับผลเนี่ย มันตรงกันหรือไม่บางคนเนี่ย
อืม ครับ
พูดเฉพาะผลแต่ไม่พูดถึงเหตุ
ครับ อืม
บางคนรักษาปลายเหตุแต่ไม่รักษาสาเหตุ
ครับ
อันนี้มันก็ไม่เกิด
อืม
ฉะนั้น หมอเวลาวินิจฉัยว่าโรคภัยไข้เจ็บนี้เกิดจากอะไรหมอจีนนี่ลึกลงไปถึงโน้นนะเซลล์ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าผิวหนังเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องดูแล้วก็รักษาตรงนั้นอาหารการกินหมดเลยหมอไทยก็เช่นเดียวกันหมอฝรั่งก็เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ที่เราจะทำจิตของเราไม่ให้โศก
อืม
มันจะต้องไปหาสาเหตุให้เจอ
ครับ
ว่าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ตรงไหนที่ไฟมันมี
ครับ อืม
<laughs> อ่านี่คือหลักของพระพุทธศาสนาเราเหมือนกับอริยสัจสี่นั่นแหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ครับ ครับ อืม เพราะฉะนั้นเมื่อจิตไม่โศกได้ เราหาเหตุที่ทำให้เป็นต้นทางของความทุกข์ได้ แล้วเราละเหตุนั้นนะครับ ก็คือไม่ไปทำ
อืม
ไม่ไปทำให้เหตุของทุกข์มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็เท่ากับว่าเราชาร์จแบตเตอรี่แล้ว เราก็เพิ่มพลังงานเข้าไปแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราไปทำให้เหตุแห่งทุกข์มันเกิด
อืม
เหมือนแบตเตอรี่มันรั่วออกนะครับมันดูดพลังออกไป
อืม
มันดูดพลังออกไป
ใช่
มันก็ยิ่ง ยิ่งถ้าทำเหตุของทุกข์เยอะเท่าไหร่ เหมือนที่ท่านอธิบาย แบตเตอรี่มันยิ่งรั่วออกเยอะขนาดเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่
จนรั่วจนถึงจุดหนึ่งมันไม่รู้จะชาร์จยังไงแล้วใช่ไหมครับ เพราะเหตุของทุกข์มันเต็มไปหมด มันใส่ ใส่ไม่ทันออก ออกเยอะกว่าเข้า
แก๊สรั่วแก๊สรั่ว
มันแก๊สรั่ว มันแก๊สใช่ไหม
อ่าไปมีโทษ
ใช่ไหมครับ มีโทษมัน
น้ำมันรั่วอย่างเงี้ย
ครับ มันก็ร้อน มันก็เหม็น มันก็ไม่อยากอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า อืม
จิตมันก็เหมือนกับจิตมันก็พังนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเผื่อเราหาเหตุของทุกข์เจอ แล้วไม่ทำให้เหตุของทุกข์เกิด โอ้โห แบตที่ชาร์จไปมันไม่รั่วใช่ไหมครับ แบตมันอยู่
อืม
แบตมีพลัง เพราะไม่มีเครื่องนั้นมา เรียกว่ามาเป็นเครื่องรบกวนเราใช่ไหมครับ เมื่อไม่มีเครื่องรบกวนจิตใจเรา จิตใจมันก็สงบก็นิ่ง ถึงบอกว่าคนสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ทำไมคนเหล่านี้รับประทานอาหารน้อยใช่ไหมครับ
อืมอืม
ทำไมพระฉันแค่มื้อเดียว พระป่าพระกรรมฐานอยู่ได้ ทำไมพระฉันสองมื้ออยู่ได้ คนธรรมดาโอ้โหสามมื้อหิวแล้วหิวอีกใช่ไหมครับ เพราะว่าจิตมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ จิตที่ purify แล้วจิตที่บ่มเพาะจิตที่ฝึกปฏิบัติจากการเจริญสติภาวนา มันสะอาด เหตุของทุกข์มันน้อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มันดับเหตุของทุกข์แทบจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการรั่วไหลของพลังงานเนี่ยมันน้อยใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเติมมาก แต่ชีวิตของปุถุชนคนธรรมดาฆราวาสเราเนี่ยฮะ โอ้โห ไอเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์มันเยอะใช่ไหมฮะ แบตเตอรี่มันรั่วออกหลายทางนะฮะ มันก็หิว ใช่ไหมครับ มันก็หิว เพราะว่ามัน มัน มันใส่แล้วมันก็ออก ใส่มันก็ออก เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ได้ โอ้โห ทรงคิดค้นวิธีได้มหัศจรรย์มากนะครับ การ เอ่อ เจริญสติภาวนาก็ดี การสวดมนต์ไหว้พระก็ดี หรือว่าการ
เขาเรียกว่าตรงไหนที่มันรั่ว
ครับ
เราก็อุดซะ
ครับ
มันรั่วทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย
ครับ
หรือว่าทางอารมณ์ไหนก็ตามถ้ามันรั่วเราก็ยา
ครับ
มันเหมือนกับถังน้ำถ้ารั่วน้ำก็ไหลออก
อืม ครับ
จิตถ้าหากว่ารั่วทางหูแล้วเราก็ไม่สำรวม
อ๋อ
ในการฟังทางตาไม่สำรวม
ไปฟังเรื่องไม่ดี อ่า
อ่ามันก็จะเข้ามาโจมตี
ไปมองของไม่ดี ไปดูของไม่ดี
ใช่ฮะ
ครับครับ
จิตของเราก็จะเศร้าโศกอยู่นั่นแหละ
จริงครับโอ้โฮ
ไวรัสเนี่ย ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยไม่ใช่โคโรนาไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า นะ
ครับ
แต่เป็นไวรัสทางตารูป
อืม
เสียง
ตาหูจมูกลิ้น
ลิ้นกายใจเนี่ย
ครับ
มันเป็นไวรัสทางอารมณ์เป็นไวรัสทางรูปเสียงกลิ่นรส
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นไวรัสที่แรงที่สุดที่จะทำให้เกิด
อืม
ความโศกความเศร้าความกระเพื่อมของจิตนะ
จริงครับ
อืม
ไอ้โควิดที่ว่าน่ากลัวเนี่ยติดแล้วบอกว่าเจ็ดวันสิบวันก็หายนะฮะ
<laughs>
แต่ไอ้ไวรัสทางอัตยนะที่ท่านเจ้าคุณได้ยกตัวอย่างเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันไม่มีระยะเวลาหายนะครับ
อืม
ติดแล้วเข้าไปตลอดเข้าไปตลอดเพิ่มตลอดเพิ่มตลอด จนทำให้จิตของเราเนี่ยพังได้นะครับแล้วถามว่าทำไมตอนเด็กๆคนไม่ค่อยทุกข์คนทุกข์น้อยชีวิตเด็กดูมีความสุขจังเพราะว่าเด็กเขาก็ มี ไวรัสเข้าน้อยใช่ไหมครับเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจน้อยกว่าผู้ใหญ่ใช่ไหมครับผู้ใหญ่นี่มีไวรัสเข้ามาเยอะแยะ ไปฟังเรื่องที่ไม่ดีไปแล้วก็เก็บไปคิดนะฮะไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เก็บมาจำใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
ไปได้กลิ่นที่ไม่ดีไปอะไรที่ไม่ดีมันก็เก็บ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 มาไว้จนสุดท้ายก็กลายเป็นไวรัสในในจิตใจแล้วก็ทำให้จิตมันเศร้าโศกนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้ก็สำคัญมาก
ครับ
มีโยมคนหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่ เกิดอะไรขึ้นมาเขาเก็บไปคิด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  ปรากฏว่าคิดแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่สมควรจะอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
ไม่มีค่า
อืม
ไปฟังคนนั้นก็บอกไม่มีค่า ตัวเองไม่มีค่า คนนี้ไม่มีค่า เอ้ยอยากกันนั้นเลย เราไม่ควรจะอยู่หรอก เออ พ่อแม่ก็ไม่ให้คุณค่า ญาติพี่น้องก็ไม่ให้คุณค่า สังคมก็ไม่ให้คุณค่า นั่นเป็นเพราะว่าการที่เขาคิดเช่นนั้น เขาประทุษร้ายตัวเองนะ ในที่สุดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
การที่เขาคิดเช่นนั้น เพราะว่าเขาไปฟัง ไวรัสทางหู
ครับ
เสียงที่เป็นไวรัสเนี่ย มันมากเกินไป จนกระทั่งมันไปแช่ไปนอนอยู่ในจิต แล้วทำให้จิตขุ่นมัว
อืม
แล้วเดินหลงทางผิดทางน้อยใจเสียใจโศก นอนโศก นอนเศร้า มีแต่คิดเสมอว่าเราถูกกระทำ คนนั้นกระทำ
อืม ครับ
คนนี้กระทำ เสียงนินทานี่แหละ เสียงนินทาเนี่ยเป็นเหตุทำให้เขาไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้ หลายคนดาราหนัง
อืม
ดาราหนังหลายคน
ครับ
ที่มีชื่อเสียง พอถูกตำหนินิดหน่อยทางสื่อเอ่อมันอยู่ไม่ได้
อืม อยู่ไม่ได้นะครับอืม
ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องกลับมาที่ตัวเรา ฝึกจิตให้เข้มแข็งมองให้เห็นคุณค่าของชีวิต อย่าฝากชีวิตไว้กับปากคนอื่น
ครับ อืมครับ
อย่าฝากชีวิตไว้กับ คำสรรเสริญ
อืม
คำนินทาของคนอื่น
ครับ
ฝากไว้กับตัวเรานี่แหละ จิตของเราถึงจะผ่องใสไม่เศร้าโศก
ครับขอบคุณครับโอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้ได้สาระความรู้ที่มีค่ามากๆเลยนะฮะกับชีวิตเราจริงๆชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยจิตนะครับ จิตนี่คือเรียกว่าเป็นนายหลักเลยที่จะทำให้ร่างกายนั้นขับเคลื่อนไปได้นะครับเห็นไหมครับบางคน เวลาที่จิตดีทำสิ่งที่เราไม่คาดฝันว่าสำเร็จก็สำเร็จครับเช่นบอกไฟไหม้เคยได้ยินไหมฮะยกโอ่งยกตู้เย็นจากบ้านยกได้ไงครับกลัวของนั้นมันจะหายครับจากที่เคยยกไม่ได้ก็ยกได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับหรือว่าคนที่เป็นแม่พอลูกมีภัยถึงเวลาก็หาวิธีช่วยเหลือลูกได้โดยไม่มีความกลัวเลยเพราะอะไรเพราะจิตเป็นใหญ่นะครับเมื่อจิตเป็นใหญ่จิตสั่งการกายทำในสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ทำได้นะครับเช่นเดียวกันครับ ที่ท่านเจ้าคุณพูดสักครู่นี้คือถ้าจิตเราไม่เข้มแข็งพอแทนที่เราจะยึดมั่นในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเราทำกลับไปฟังคำพูดของคนอื่นนะฮะ ที่เขาชมที่เขาว่าเราแล้วก็เอาเขามาเป็นนายเราเอามาเก็บในจิตเราสุดท้ายจิตเราก็เป็นทาสของเขา ไม่ได้เป็นผู้นำนะฮะนี่ก็ทำให้เกิดความทุกข์ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทราบนี้เราฝึกจิตเราให้ดีนะครับฝึกจิตเราให้เข้มแข็งแล้วเราจะอยู่ชนะสิ่งที่ไม่ดีได้ จิตที่ฝึกดีแล้วนั้นนำความสุขมาให้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทาง Facebook และ YouTube ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันมากๆนะครับการเผยแผ่ ธรรมะ นั้นเป็นการให้ทานที่ชนะการให้ทั้งปวงครับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องขอลานะท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับธรรมะสวัสดีครับ
จิต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ